พาไปดูบรรยากาศของเยาวชนในจังหวัดนครราชสีมาเมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะ ที่ได้เดินทางเข้าร่วมการชุมนุมขับไล่รัฐบาลที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี โดยได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า สองร้อยห้าสิบ นายคุมเข้ม และมีชุดตรวจวัตถุระเบิดคุมเข้มความปลอดภัยทั่วบริเวณค่ะ โดยที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีได้มีกลุ่มแนวร่วมเยาวชนนิสิตนักเรียนนักศึกษาโคราช จัดกิจกรรมโคราชจะไม่ทน เพื่อชุมชุมนุมแสดงจุดยืน อุดมการณ์ต่อต้านเผด็จการ และทวงคืนประชาธิปไตย ซึ่งมีการนัดหมายการชุมนุมกันตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
โดยครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนในโคราชครั้งที่สอง หลังจากที่เคยจัดขึ้นมาแล้วหนึ่งครั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งครั้งนั้นมีเยาวชนเข้าร่วมการชุมนุมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน โดยบรรยากาศก่อนเริ่มการชุมนุมมีฝนตกลงมาโปรยปลายอย่างต่อเนื่อง และได้มีนักเรียนนักศึกษาจากโรงเรียนและสถาบันการศึกษาหลายแห่งในจังหวัดนครราชสีมา ทยอยเดินทางมาที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีกันอย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะซึ่งหลายคนนะคะได้มีการผูกโบสีขาวที่ข้อมือและกระเป๋านักเรียนมา ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา ทั้งในและนอกเครื่องแบบกว่า สองร้อยห้าสิบ นาย ซึ่งยืนอยู่ประจำจุดต่างๆทั่วบริเวณ โดยมีการใช้แผงเหล็กกั้นบริเวณชุมนุมไว้นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้ระเบิด อี โอ ดี ประมาณ ห้า นาย ใช้เครื่องตรวจวัตถุระเบิด เดินสำรวจตามจุดมุมอับต่างๆอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันไม่ให้มีการก่อเหตุร้ายได้ค่ะ
ทั้งนี้นะคะกลุ่มนักเรียนนักศึกษาต่างก็มีจุดประสงค์เดียวกันค่ะ ก็คือต้องการแสดงจุดยืนอุดมการณ์ต่อต้านเผด็จการ และทวงคืนประชาธิปไตยค่ะ โดยจะมีบางช่วงบางตอนของการขึ้นเวทีปราศัยนะคะ ที่น้องๆนักเรียนนักศึกษาได้แสดงความคิดเห็นกัน อย่างเช่นความล้มเหลวของรัฐบาลในชุดปัจจุบัน การคุกคามสิทธิของนักเรียนในบางสถาบัน หรือแม้กระทั่งการเรียกร้องสิทธิต่างๆที่ตนเองพึงได้รับซึ่งก็มีแกนนำที่เป็นนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดนครราชสีมา ผลัดกันขึ้นเวทีแสดงความคิดเห็น ท่ามกลางประชาชนและผู้ปกครองที่เดินทางมาสังเกตการณ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ